สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มือนีผ้าท่านผู้ชมครับผ้า เอฟ ซี ครับมารับชมต่องวดนะครับ ปู่สายตัดนะครับพี่น้อง ครับงวดที่ผ่านมาชุดลับครับปู่วา ถาบ่เขานะครับเผาสูตรทิมพี่น้อง ครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ปูให้เจ็ดสองบนตรงๆนะครับท่านผู้ชม ครับ โค้งสุดท้ายมาหาปูนะครับเนาะ ครับปูให้ชุดบนเจ็ดสองตรงๆ ปูว่าบ่าวเฒ่า ถ้าบ่เขางวดนี้ สุดชุดลับปูจะเผาสูตรทิมปูว่า นะครับเนาะครับมาเจ็ดสองตรงๆพี่น้อง บ่ได้เผาสูตรแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับพามารับชมน้ำกันครับ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมกับบรรยากาศ โอ้ร้อนนะพี่น้องนะครับ <laughs> ทั้งฝนแน่ฮ้อนแน่นะครับท่านผู้ชมเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันนะพี่น้องนะครับเนาะกลับไปรับชมรับฟังต่องวดงวดวันที่ สิบหก มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ปูจะให้ต่องวดเลยนะครับเนาะเพราะว่า เข้าเจ็ดสองตรงๆเอาสาธุเด้อนะครับผมยกมือถ่วมหัวด้วย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับเนาะครับขอให้ เอฟ ซี ขอให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะครับทุกท่านพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะพี่น้องเนาะยกมือสาธุครับขอให้เฮงให้ปังๆนะครับท่านผู้ชมให้ได้โชคนะครับพี่น้องครับผมเข้าไปหาปูน้ำกันท่านผู้ชม กราบนมัสการครับปู
ค่ะกรารนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าคำนวณสดๆเลยได้เลยนะ
<laughs> เอาปูครับรวม
ค่ะ
อ่า
ทำบุญน้ำปูครับผม
อ่าคำนวณสดๆมาดูเป็น
ครับ ชุดลับเอานี่ปูให้เบิ่งชุดงวดที่ผ่านมานะครับบ่าวเถามาหาปูโค้งสุดท้ายพี่น้อง เจ็ดสองตรงๆปูว่าจะเผาสูตรทีมครับว่าเขางวดนี่
เกือบได้เฮาสูทิม อ่า
<laughs> ปูว่าชุดลับนี่มันสองงวดแล้วบ่าวเถา
งวด
งวดนี้
งวดที่สาม
ถ้าบ่เขาปูว่า
เฮาสูทิม
เผาสูตรทิมสูตรทิ้งพี่น้องเลิกสูตรนี้ปูว่า โอ้ย่านปูได้เผาพี่น้องมาเจ็ดสองตรงๆนะครับท่านผู้ชมเอา ครับปูให้ตองวดเลยพี่น้อง เบิ่งปูคำนวณไปน้ำกัน
อืม
ดูกันสดๆเลยค่ะ
ดูกันสดๆโลด
ครับ
ผู้ใดคิดเป็นก็คิดโลด บ่หวงอืม
<laughs> อาจจะไลายในได้พี่น้องเด้อรอบเบาเถารอบปูสรุปให้ก็ได้พี่น้อง
อืม
ครับอันนี้เป็นสูตรนะพี่น้องเนาะ
สูตร
จะอธิบายกะ ยาวเบิ่งไป
ยาวเบิ่งไป
ครับหรือถ้าเบ้าเถาเขียนสรุปให้สุดท้าย ก็ได้ครับท่านผู้ชม
ครบหกตัวอยู่ อ่าตัวบน ตัวแรกได้มาแล้ว
ครับ ตัวแรกเด่นเก้าศูนย์หนึ่งบ่ปู
เก้าศูนย์หนึ่งยังอยู่ล่างคือเก่าเลยนะ
ยังอยู่บ่ปู
นี่งวดนี่งวดก่อนมันอยู่เพล่าง
อืม ครับ
แต่ก่อนเป็นสูตรบนในเดี๋ยวนี้ลงแต่ล่างนะ
อืมกับเก้าศูนย์หนึ่ง
บนเนี่ยได้เลขหนึ่งหนึ่งงวดเนี่ยเลขล่างนะ
ครับ อืม
<laughs>
<laughs> หนึ่งหนึ่งติปูบ่มาแต่ว่าครับแต่สัญจรยังบ่มา
ไอ้บนเนี่ย
งวดนี้จะสัญจรอีกหรือจังไหนปูปูผมยังบ่แน่ใจ
ยังบ่แน่ใจ
ครับ
หาเบิ่งสูตรสูตรบนสูตรนี้
สูตรบน
สูตรที่มันเขาเนี่ย
ครับสูตรที่มันเข่าสูตรที่มันเข่านี่ละปู
มาเบิ่งสูตรที่มันเขา
ครับ วิ่งกับแม่นเนาะปูเนาะ
อืม
ครับท่านผู้ชม วิ่ง อีกรอบ
อืม
<laughs> วิ่งหกกับเจ็ดนะครับเนาะ
เป็นงวดที่สามแล้วว่าจะเผาสูตรทิมแล้ว
ครับผม
<laughs> แต่ละงวดจะเผาสูตรทิ้ง
อืม
วันนี้เลขวิ่งมาแล้ว
ครับ
เลขวิ่งได้แล้วได้ตัวเน้นแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
งวดก่อนที่ห้าหกเจ็ด
ครับ
งวดที่แล้วห้าหกเจ็ดสูตรที่เขานะ
ครับ
งวดนี้
เอาเดี๋ยวรอปูจับคู่ท่านผู้ชมเอาปูจะจับคู่เลยท่านผู้ชม
นี่ย่อ
จับคู่แล้วก็จะตัดให้คือเก่ามาปู
อืม
เพราะว่างวดที่แล้วนี่ตัดก็คือเหลือแค่ ตัวเน้นสี่คู่
อืม
นะครับบนล่าง มาตัวเน้นเจ็ดสองท่านผู้ชม
อืม จับอันนี้เป็นบน
บน
บนก่อน เพราะชุดนี้ชอบเป็นล่าง
ครับ
บน ที่แยกกันเลย
แยกเลยมาปู
อ่า บนหนึ่งแปด หนึ่งเก้า
สองแปด
สองแปด
สองเก้า
สองเก้า
สามแปดสามเก้านี่สูตรสูตรบนปูพี่น้องหนึ่งสองสามแปดกับเก้า
สามแปด สามเก้า เลขเด่นมันหนึ่งสองสาม
วิ่งมาปู
อืม
หนึ่งสองสามถ้าตัดสองตัวให้เด่นตัวใดละปู
เด่นแค่นี้
เด่นสามโอ้
วิ่งวิ่งสามตัว
วิ่งสาม
ชุดนี้เหลือตัวเดียวเนี่ย
ครับ ตัวร่องตัวใดปูสองกับหนึ่งเนี่ย
นี่เบิ่งสูตรนี้ก่อน
อืม
เบิ่งสูตรนี้ก่อนเนี่ยสูตรที่สอง
ครับ
เบิ่งสูตรที่สองที่สามก่อน ตัวนี้ชุดเด่นได้ชุดเด่นแล้ว
ครับ
หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ นี่เด้อ ตัวแปลก
สองสองมาปูสองสาม
ๆสองสาม สองศูนย์
ครับ
สามสอง สามสาม สามศูนย์
ครับ
มาชุดที่ชุดที่สาม แปดสี่ แปดหก
แปดสอง
แปดสอง
สองสี่
สองสี่
สองหกสองสอง
สองสอง
คือชุดนี้
อืม
สามสี่
สามสี่
สามหก
สามหก สามสอง
ครับ
มันเป็นต่อไปเป็นชุดล่างเด่นล่าง ล่าง
ครับ
เก้า
เดี๋ยวรอตัวตัดได้พี่น้องเด้อนะครับ
เก้าศูนย์หนึ่งคือเก้า
เดี๋ยวรอตัวตัดล่างได้เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ชุดล่างนี่
เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
ศูนย์สอง
หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ครับ
เลขล่างยังอยู่
อ่า
<coughs> ว้าย
ชุดล่างนี่วิ่งตัวใดอะปูเด่นตัวใด
หืม อันล่าง
ศูนย์สอง วิ่งศูนย์
หนึ่งสอง อันล่าง
เก้าสอง
อืม
โอ้ตัวมักเบาเถาปูบริวงในเก่าหนึ่งนี่มากมักพี่น้องเป็นคิดจังไดคือขึ้นมัก
มาได้คือกับมาเลขละเลขเลขไม่แค่นี้เลย
ตัวร่องตัวใดปูถ้าวิ่งล่างนี่มีมีเก่าศูนย์หนึ่งนี่
มันมาเลขมันมาคนละหลักไหนล่ะ
ครับ
ตัวหนึ่งมาหนึ่งก็สองตัวหนึ่งมาเก้าก็ศูนย์
อืม
ตัวนี้แหละ
วิ่งคือให้วิ่งศูนย์ล่องเก่านะปูเนาะล่าง
อืมอืม
บนเนี่ยปู วิ่งสามล่องไหน
วิ่งสามลองสอง
บนวิ่งสามล่องสอง คัดเด่นตัวไหนปู
ครับ เดือนนี้เดือนอยู่แค่นี้แล้วดับเด่น
อ่าครับ
พอดับบนดับสี่
เด ครับ
ดับสี่ตัดลักสี่ออกไปหมด
ครับตัดหลักสี่
ล่างดับห้า
ครับ
ลักห้าบ่มี
บ่มี
บ่ได้ตัด
แล้วก็เหนือเด่นอยู่สามแปดสามเก้า
อืม
กับมันเป็นสองแปดสองเก้าเท่านั้นบ่ปู
เออ
ครับ
เพราะชุดนี้เป็นตัวรองเพราะว่า
อ่าถ้าตกกันในปูจะกันตัวใดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าบ่หรือกันชุดใด
เพราะว่าเพราะเลขมันชนกันมีอยู่ เลขบนมันตัวมันชนกัน
ครับ
สองแปด แปดสอง
ครับ
นี่ตัวชนกันตัวรองนะ
ครับ
สองสอง สามสองนี่ตัวรอง
ครับ
ตัวรองบน
ตัวร่อง
อืม
ตัว
ตัวเด่นนี่
เอาเด่นคือ
สามแปดก็จะ
สามแปดสามเก้าบ่ปู
อืม
สามแปดสามเก้า
ตัวนี้ตัวกัน
ครับ อืมท่านผู้ชม
อืม
บน
ตัวมันเลขเอาตัวเลขชนกัน
สามแปดสามเก้า
อืม
เนาะครับเนาะ
อืม
ตัวเน้น ตัวร่องตัวได้ปู
สองแปด
ตัวร่องสองแปดสองเก้า
อืม นะสองแปดสองแปดแปดสองอ่ะ
อ่าสองแปดเดี๋ยวมันกลับเอาปูสองเก้าน้ำเนาะปูเนาะ
อืม
สองแปดสองเก้า ตัวกันก็จะเป็นสองสองสามสองมาปู
เนี่ย อืม ตัวนี้มาชนกันกับตัวนี้
อ่า
<laughs>
เด่นมาปูบนเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ย
เป็นล่าง
สองแปดไปเด่นล่างบ่ครับผม
อืม
สองแปด
ตรงเลขล่าง
สองสองเก้านี่เดี๋ยวปูกันบ่ เด่นบ่ชุดบน
กันไว้รถ
สองแปดสองเก้านะครับเนาะตัวร่อง
อืม
ตัวกันเบิ้ลนี่คือกัน
สองสอง
สองสองกับสามสอง
และอ่า
นั่นบ่ปู
อืม
อืม อ่าชุดบน
อืมชุดบนมีขนาดนั้น
ครับ หนึ่งเก้าเดี๋ยวปู
หนึ่งเก้าเอาลงล่าง
หนึ่งเก้าลงล่างเอาท่านผู้ชมบ่าวเท่า
มันมันมันชนเลขล่างไงเนี่ย
คัดให้นะครับเนาะ ชุดล่าง
อืม
ล่างวิ่งยังปู วิ่งศูนย์รองเก้า
อืมหนึ่งศูนย์ลองเก้า
ตัวเด่นคือศูนย์สองเก้าสองบ่ปู
อืม ตัวกันเก้าหนึ่งตัวเดียว
ตัวกันเก้าหนึ่งโอ้
อืมเก้า
ตัวร่องเลยตัวปู
อืมลองเลย เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอืม
เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
อืม
ครับ หนึ่งเก้านี่มีสิทธิ์มาบนน้ำบ่ปู
มีสิทธิ์
เอาล่างแค่นี้บ่ปูจับแค่สามคู่นี่บ่
จับแค่สามคู่
หนึ่งหนึ่งบ่กันบ่ปูหรือจังใดหรือหนึ่งสอง
กันไว้กันไว้ถ้ากันนะกันหนึ่งหนึ่งนะกันเลขเป๋าดีที่สุด
หนึ่งหนึ่งติปู
เออ
อืม
บางงวดที่แล้วที่แล้วดังไม่ดีได้
อ่า
เออ งวดที่แล้วหาลอตเตอรี่ว่าไม่
อ่า
วันนี้อาจจะนำกลอีก
เอาท่านผู้ชม
เออ
นะครับเนาะ
เพราะงวดที่แล้วดังดีได้หนึ่ง
บน บนเน้นที่สาม
เออหนึ่งที่สาม
ครับตัวเน้นคือปู่คือสามแปดสามเก้า ชุดกันสองสอง สามสองชุดรองสองแปดสองเก้าล่าง วิ่งศูนย์ รองเก้า เน้นศูนย์สองกับเก้าสอง ตัวรองคือเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งนี่หนึ่งเก้านำบปู
อืม
เอา กลับเอาเด้อพี่น้องเด้อเขียนกลับให้เพิ่นบ่ปูหรือจังได
อืม ไม่ต้องเขียนครับนะให้เพิ่นกลับเอาเองหมด
เนาะ ปูว่าเก้าหนึ่งนี่หนึ่งเก้าอาจไปบน เพราะว่าหนึ่งเก้ามีอยู่ในชุดบน
อืม อืม
นะครับหนึ่งเก้ามีอยู่ในชุดบนชุดนี้
อืม
ครับ
อืม
นี่ครับชุดบนมีหนึ่งเก้า ครับผม ครับชุดบนมีหนึ่งเก้าผมว่าปูนี่ ตัวร่องนี่
อืม
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่พี่น้อง
อืมเลขมัก
ครับผม กับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อชุดเก่าหนึ่งนี่ปูยำแล้ว
อืม
นะครับ
อืม
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เพิ่นเห็นอ่า งวดที่ผ่านมามานำ นี่ครับ
ชุดลับ
ชุดลับปู่สายตัดพี่น้องเจ็ดสองตรงๆ นะครับวิ่งบนวิ่งหกกับเจ็ด นะครับผมมาตัวเน้นนะครับเจ็ดสอง นะครับผม นี่ครับ งวดนี้พี่น้องแคปหน้าจอครับผม
ลงเธอเดียว
แคปหน้าจอพี่น้องครับปู่สายตัดชุดลับนะครับสิบหก
ลงลงเร็วลืมเร็ว
ลงเร็วเร็วเร็วอันนี้มาเร็วครับงวดที่แล้วปูให้ยันมือยันวันสุดท้ายยันมือสุดท้าย งวดนี้ครับบนวิ่งสามเด่นสามรองสอง สามแปด สามเก้า สองแปด สองเก้าตัวรองสามแปด สามเก้าตัวเด่นตัวกัน สองสอง สามสองอย่าลืม หนึ่งเก้าอาจไปบนนะปูเนาะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้ามามาได้ทั้งบนทั้งล่างปูว่าล่างวิ่งศูนย์เด่นศูนย์รองเก้าตัวเน้นคือศูนย์สอง เก้าสองกับตัวรองคือเก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งย้ำว่า หนึ่งเก้าให้ติดบน มันปู
แต่แต่เลขเลขบนเนี่ยดับเก้า
อ่าเอาพี่น้อง นะครับเขียนไว้นำถ้าเพิ่นว่า อึ๊บบ่าวเฒ่ากับมันใจ
แต่แต่ แต่เน้นล่างนะเลขหนึ่งเก้า
อ่า
เพราะว่าบนมันดับเก้า
ครับมาล่างมาปู
มาล่าง
อ่ากันไว้เพิ่นนำเลย
กันไว้
นะครับเนาะ ผมมักเก้านี่เก้าหาพี่น้องศูนย์ห้าอีกนี่ปู
อืม
<laughs> แต่ผมมักนี่แหละครับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแคปหน้าจอท่านผู้ชมเอากราบขอบบุญขอบคุณปูพี่น้องนะครับแล้วขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องขอบคุณพ่อแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับขอทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับเนาะครับขอให้ได้โชคน้ำปูครับขอเฮงๆเด้อครับพอกันกับแอดมินเบาเท่าในคลิปหน้าสวัสดีครับ